สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ในเอเชียนะครับ วันนี้เราจะมาดักฟาร์มนะครับ ก็คือนอราดใน beginner นะครับ โอเคเราเตรียมของมาประมาณนี้ อันนี้ก็คือเอาไว้ยิงบอสด้วย ถ้าเกิดว่า ไม่มีคนเราก็ยิงบอสนะ ตามตามตาม step เดิมเลย ฮันนี่ก็เอามา มันมีรถถังด้วยว่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะมีคนหรือเปล่านะ บางทีมันไม่ค่อยเจอนะ ช่วงนี้คนมันไปฟาร์มเมืองไหนไม่รู้นะ แต่ว่านอราดนี่มันคือ มันวิ่งใกล้ไง เจอบอสง่ายนะครับข้างใน เจอคนก็ก็ง่ายด้วย อูซี่มาทำไมเนี่ย เอ้ยไม่มี เดี๋ยวผมดูบอสกันนะ ช่วงนี้เห็นเขาบอกปรับอัตราการ drop นะครับ drop ของจะดีขึ้น เอ้ยมีบอสอยู่นะครับ เรียกมา ถ้าไม่มีก็หาต่อนะครับ โอ้โห ไอ เอส สองสาม ปืนแม็กร้อยจ้า โอเค ตรงนั้นก็มีโอกาสได้สกาในนะ กระเป๋าวะกระเป๋ากระเป๋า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 ไปเก็บเป๋ากันนะ กระเป๋าเขียว drop ครับผม แสดงว่าไม่น่ามีหรอก ถ้ามีก็คงมายิงบอสละ กล่องนี้มีโอกาส drop สกาในนะครับนะ ก็ควรมาเดินเก็บอยู่ ผมเจอแล้วหนึ่งกระบอก ท็อปโรโอ้ไม่ใช่ เอาออกหมดเลยวะ เฮ้ไม่มี เราเก็บของกัน ดีสามครับ ปืนเอาไว้ยิงบอสได้นะ ฟาร์ม โอเคเดี๋ยวเราดิสมุมนี้นะครับเกิดข้างๆกัน มี เค เอ็ม ด้วยสิบนัด ยิงทิ้งเลยแล้วกันนะ โอเคไปเดี๋ยวเราดิสกัน เดี๋ยวจะเวียนหานั้นด้วย beginner นะครับ โอเคมามามาเดี๋ยวเราถือฮันนี่ก่อนนะครับนะ skill ตอนนี้เราก็เต็มแล้วนะครับตอนนี้ begin อ่าสี่ หก ผมไล่หนึ่งแล้วกันหนึ่งสองสามสี่มาไล่กัน เอาแค่หกห้าเซิร์ฟนะครับไม่รู้จะเจอป่ะ โอเคเกิดแล้ว อืม มีคนบอกว่า เดี๋ยวเราเอาอันนี้มายิงก่อนก็ได้ปืนนี้มันกระสุนมันเยอะนะครับนะ เคลียร์บอสกันสองกระบอกนี้ ใช้ยิงกระสุนประมาณร้อยสิบนัดนะครับ พี เค เอ็ม มันโดนปรับ damage ลงนะ ปืนพวกนี้ มีผีไหม มีกล่องนะ อ๋อไม่มีคนว่ะ แต่มันลากไปแล้วนะเนี่ยกองนี้กองนี้ แบบเรียวๆเลยกัน โอเคเดี๋ยวเราสุ่มตี้ไปนะครับ ดูดิอยู่ด้วยกันปะ ไม่รับว่ะ ถ้าเกิดว่าไม่เจอคนไม่เจอบอสเราก็จะดิสเลยนะ หาต่อ อ่ะ เดี๋ยวไป สองต่อนะครับ ไล่ไปเลย เดี๋ยวไปจบที่สี่นะครับ ไล่ไปหาไปเรื่อยๆ โอเค มีตัวเดียว ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะ เปิดก่อนได้เปรียบวะ ตีไปก่อนดิ อ้าว ไม่รับตี้ด้วย อ้าว อ้าว โอ้ อยู่นี่ อยู่นี่ ดิสว่ะ ผมว่าน่าจะดิสนะ อย่างน้อยเราก็รู้ชื่อนี้ละ มันลากผีว่ะทุกคน เดี๋ยวผมทำการลากผีมันเนี่ย เอ้า เราจะเก็บยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน ทำอะไรมันไม่ได้วะ เอาดิเราก็ดิตามมันดิวะผมว่ามันน่าจะไล่ไปสามนะ ติดตามมันเลยไอ้เหี้ยตามไปเนี่ยแหละผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ทำอะไรไม่ได้ระเบิดไม่มี damage หรอวะโคตรกระจอกเลย ผมนึกว่า damage มันจะยิงปลาเข้าตัวคนนะ อ้าวมันไปไหนวะมันไม่เข้ามาหรอ จริงๆเราต้องรอคนหน้าเมืองเว้ยนอนรอเลยอะ ใครดิดเข้ามาก็รอยิงอะไรประมาณนี้ ดิดไปหมดเลยเว้ย อันนี้ก็ไม่น่ามีบอสครับผม มีวะ งั้นเรายิงบอสก่อนเนาะ รอดมาคนนี้ ตังโอเคสามพันห้าได้อยู่ ปืนฟรีอะปืนฟรี เฮ้ยมันไม่มีคนจริงเหรอวะ เดี๋ยวผมจะดิสไปตามล่าหาไอ้ตัวนั้นนะ ผมว่าไอ้นั่นน่ะ เราต้องเจอมันเซิร์ฟสี่แน่เลย อีกสักเซิร์ฟหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะดิสลองล่าไปนะ มามาไปเซิร์ฟสี่เซิร์ฟสี่อ่ะเนี่ยน่าจะเจอเซิร์ฟนี้แหละ อืมไม่เจอว่ะยศทลัง อันนี้คือยังแบบว่าเป็นช่วงในการฟาร์มนะครับยศทุกคนก็ยังไม่สูงนะแต่ถ้าเกิดไปเล่นเมืองเนี่ยมันก็จะมียศ assassin ยศอะไรละปั๊มยศกันอะ โอเคน่าจะได้บอสป่ะตัวนี้เมืองนี้ ไม่มีครับผม คือโล่งนะ คนก็ไม่มีบอสก็ไม่มีว่ะ ไม่มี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  มันมีมันมีกูจะตายปะวะ มันจะมืดแล้วอ่ะ ทำไมตีไม่ค่อยตายวะ อ่ะไหนวะ เอ้าไหนคนนะ ไม่มีเฉย สรุปคนหายไปหมดเลย โอ้หายากจังวะหาคน ตอนแรกผมนึกว่าเจอนะมันเหมือนมีผีวิ่ง มาเดินฟาร์มชิวๆนะเนี่ยอันนี้อันนี้คือชิวอยู่นะยังไม่แบบเดี๋ยวรอบหน้าจะต้องไปพรีเมียมละไม่ก็ Official นะ โอเคในเกมมันมืดแล้วนะครับเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้นะครับไปละ เจอกันคลิปหน้าครับ